สวัสดีครับผมนายจักรกฤษณ์ กลิ่นพยอมเลขที่ 26 นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องรูรับแสงนะครับ
หน้าที่ของรูรับแสง รูรับแสงเป็นหนึ่งในสองซึ่งมีหน้าที่ในการรับแสง อีกอันจะเป็นความเร็วชัตเตอร์ นั่นหมายความว่ารูรับแสงมีผลต่อปริมาณแสงที่เข้ามานั่นเอง ซึ่งกล้องจะรับแสงได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ รูรับแสงที่มีผลต่อภาพในเรื่องของปริมาณแสง ความสว่างของภาพ ค่า f มีผลต่อปริมาณแสงของภาพเป็นยังไงเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆ สมมติว่าสภาพแสงไม่เปลี่ยน ความเร็วชัตเตอร์ไม่เปลี่ยน ISO ไม่เปลี่ยน มีแค่ค่า f เท่านั้นที่ถูกเปลี่ยนไปเรื่อย จากความสว่างสุดไปแคบสุดจะเป็นแบบนี้ครับ F stop กับ F number คืออะไร เมื่อเราเปลี่ยนขนาดของรูรับแสง F stop เป็นเพียงจำนวนที่กล้องของเราแสดงให้เห็นว่าตอนนั้นรูรับแสงอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งเรามักจะเห็นอยู่ในกล้องของเราอยู่แล้ว เช่น f 1.8 f 3.5 f 5.6 f 8 f 16 เป็นต้น ช่วงระยะชัด คือ ช่วงของความคมชัดที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่จุดคมชัดที่ใกล้ตามากที่สุด ไปจนถึงจุดคมชัดที่ไกลตามากที่สุด